สวัสดีครับ ผมศักดิ์ชัย วิลากุลครับ ครับมื้อนี้จะพามาชม อ่า บ่อเลี้ยงกุ้งก้ามแดงเนาะครับเนาะ อ่าตอนนี้ กะเลี้ยงอยู่นำกันสองบ่อครับ ตอนเอามาใหม่ๆก็มีลูกอยู่ ซื้อมายี่สิบเอ็ดตัวครับยี่สิบตัวเขาแถมมา ตัวหนึ่งครับเป็นยี่สิบเอ็ดตัวครับ ไอ ตอนนี้กะกำลังเปลี่ยนน้ำนะครับ เปลี่ยนน้ำบ่อ บ่อกุ้งครับ เปลี่ยนน้ำบ่อกุ้งครับ กุ้งจะมีอยู่สองบ่อครับกำลังเปลี่ยนน้ำครับ กุ้ง ก้ามแดงครับ เดี๋ยวจะจับไม่เบิ่งครับ ตัวใหญ่ๆครับ ครับ จะ บ่อบ่อด้านใน จะ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ครับ เอาใส่แม่พันธุ์ไว้แม่พันธุ์กับสิใหญ่กำลังอ่าประมาณยี่สิบตัวครับแม่พันธุ์นี่นี่นี่ สิบตัวกำลังไข่ครับแม่พันธุ์ ครับ ตัวนี้ก็กำลังเปลี่ยนน้ำครับนะครับโตครับ ครับ จะให้อาหารเม็ดน้อยๆอาหารกุ้งครับกำลัง หลายครับ ตอนนี้หลาย เลี้ยง เอาไว้กินเองครับถ้ามันมีผู้สนใจกะกับขายครับกับแบ่งให้เลี้ยงครับ ส่วนมากก็จะเป็นคนในหมู่บ้านนะครับ มาขอแบ่งนะครับ กะ ตอนนี้ขยายพันธุ์กัน หลายครับ กะเอาไว้กินครับ ขายก็ได้ราคาดีครับ ครับ กุ้งก้ามแดง อ่า จะจับยากนิดนึงครับ เพราะว่า มันจะหนีบครับ ตัวใหญ่ครับ ครับ กับกับตัวใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวจะจับไม่เบิ่งครับ ตัวใหญ่นะครับเลี้ยงบ่โดนครับ เลี้ยงเลี้ยงบ่โดนก็จะตัวใหญ่ครับนี่ผมผมจับขึ้นมานะครับ อ่าเห็นบ่ครับ ครับ กะตัวนี้เป็นขวดเครื่องดื่มครับ ขนาด ก็ใกล้ๆเคียงกับขวดเครื่องดื่มอะครับ เครื่องดื่ม เครื่องดื่มเนาะ เออขวดเครื่องดื่ม กะจะตัวก็จะใกล้เคียงกันครับ ตัวใหญ่ครับ นะครับ ตัวใหญ่ ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ ให้อาหาร เลี้ยงง่ายครับ ตัวบิ๊กๆเลยครับ ครับ ครับ ตัวใหญ่ครับ กล้ามใหญ่กว่าหัวแม่มือผมอีกครับ ตัวใหญ่ครับ เป็นกุ้งก้ามแดงครับ เลี้ยงง่ายครับ ขายก็ได้ราคาดีครับ ราคาดี อ่า ผมเลี้ยงใส่บ่อบ่อปูนครับ ผมก่อบ่อซิบ่อบ่อซีเมนต์ครับบ่อซีเมนต์นี่ จะ จะไอ้ กว้างนะครับ กว้างนี้ อ่าสองเมตรห้าสิบ ครับ อ่ายาวนี้สามเมตรครับ กว้างสองเมตรห้าสิบยาวสามเมตรครับ อ่าแล้วก็ด้านล่างก็จะ ฉาบ ฉาบเรียบครับ ด้านในจะใส่ท่อนะครับ ท่อ อ่าท่อ พี วี ซี ขนาด หนึ่งนิ้วครับ ตัด ยาวขนาดอ่าสิบ สิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนครับ แล้วก็จะปล่อยเวลานะเพิ่นจะ เพิ่นก็จะลบอยู่ใน อ่าท่อ พี วี ซี นะครับ เลี้ยงง่ายครับ น้ำในการ ในการเติมเติมน้ำ เข้ากับห่างเอาห่างจากอ่าตัวพื้นหาขอบบ่อนี่ ประมาณยี่สิบเซนครับ ระดับความลึกของน้ำตัวนี้บ่ได้ใส่ออกซิเจนครับ ปล่อยแบบธรรมชาติ อ่าด้านด้านบน จะมีหลังคาคุ้ม แล้วก็จะเฮ็ดเป็นคุ้มอ่าก็คือจะบ่ค่อยโดนแดดครับบ่ค่อยโดนแดดอ่าถ้าเอาผักมาใส่ถ้าเป็นแหนได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นจอกบ่ได้จอกตาย ครับจอกนี้จอกมันต้องรับแสงต้องสังเคราะห์แสงจอกก็จะจะตายครับ ก็ ก็เลยให้เฉพาะอาหารแล้วก็น้ำน้ำนี่เฮาถ้าใส่น้ำประปาเฮาต้องพักไว้ซะก่อนนะครับประปาไอ้มันมีจะมีคลอรีนนะครับคลอรีนนี่เฮ็ดให้สัตว์น้ำนี่ตายได้นะครับก็ ต้องพักไว้ซะก่อนอาจจะพักไว้อ่าหนึ่งมื้อนะครับจะเอามาเติมลงบ่อแต่ว่าสำหรับไผ อ่าที่ใส่น้ำบาดาลก็สามารถสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใส่ได้เลยนะครับ ส่วนโรคโรคกับกุ้ง อ่าตามที่ผมอ่าเลี้ยงบ่มีนะครับบ่มีบ่มีโรค นะครับ มีแต่อาหารบ่เพียงพอแล้วเพิ่นกินกันเอง แล้วก็ถ้าให้อาหารหลายเกินไปเราต้องเบิ่งน้ำถ้าให้อาหารหลายเกินไปน้ำเราจะเสียไวนะครับน้ำจะเสียไวอ่าในส่วนของผมนี่ ผมจะ จะให้อ่า อาหารนี่มื้อละเทื่อนะครับ อาหารมื้อละเทื่อ จะให้ตอน ตอนแลงนะครับเพิ่นจะกินอาหารตอนมืดๆครับ ประมาณหกโมงแลงนี่จะให้แล้วนะครับ กินอาหาร ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับกล้ามเพิ่นจำหัวแม่มือผมครับ ตัวใหญ่กุ้งก้ามแดงนะครับ อ่าคือว่าล็อบสเตอร์น้ำจืดนะครับล็อบสเตอร์น้ำจืดตัวนี้แข็งแรงครับ อ่าตัวตัวผู้เพิ่นกล้ามเพิ่นจะออกสีแดงๆนะครับกล้ามสีแดงๆ ครับก็จะตัวใหญ่ ครับ เอาไปย่างดีครับแซ่บครับเอ่อเป็นกับแกล้มก็ได้ครับ หรือว่าจะเอาไปผัดผัด ใส่ อ่ากะหล่ำใส่ผักกาดครับดีครับอร่อยครับหรือไปย่ำก็ได้ครับตัวใหญ่ครับเลี้ยงไว้กินในครัวเรือนครับดีครับ อ่าต้นทุนในการเลี้ยงนะครับผมจะซื้อหัวอาหารหัวอาหารโลละอ่าห้าสิบบาทครับห้าสิบบาทนี่จะเลี้ยงได้อยู่ อ่าประมาณ สามเดือนนะครับ อาหารนี่คือห้าสิบบาทนี่สองบอผมเลี้ยงในสามเดือนโตก็ใหญ่ๆจังซี่แหละครับต้นทุนจะถูกครับ เลี้ยงเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่าย อ่าขนาดโตนะครับนี่ครับตัวใหญ่ๆครับ ตัวใหญ่ ครับ ตัวใหญ่ๆ ครับ น่าเลี้ยงนะครับ ครับ ถ้าใครสนใจนะครับสนใจอยากเลี้ยงก็ติดต่อหรือว่าอยากจะได้แม่พันธุ์นะครับ มาที่ ติดต่อมาที่ผมโดยตรงเลยครับหรือว่าอ่าฟาร์มศักดิ์ชัยนะครับ ฟาร์มเพิ่นอยู่อ่า บ้านเลขที่สี่สิบหมู่หกตำบลเมืองศรีไข่อำเภอวารินชำราบครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเบอร์โทรของเพิ่นศูนย์แปดเก้านะครับเจ็ดหนึ่งแปดสี่เจ็ดสองหนึ่งครับ ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งแปดสี่เจ็ดสองหนึ่งนะครับคุณศักดิ์ชัยวิลากุลครับ ก็เลี้ยงไว้กับปล่อยเปลี่ยนน้ำเดือนละหนึ่งครั้งครับ โดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งครั้งแต่ว่าถ้าเราให้อาหารหลายอ่าให้อาหารหลายปุ๊บเพิ่นก็จะน้ำก็จะเสียไวถ้าน้ำเสียไวกุ้งก็จะนอกน้ำตายได้เฮาก็เลยจะต้อง อ่า เปลี่ยนน้ำนะครับถ้าเป็นให้อาหารหลายเพิ่นกินกินอาหารบ่เบิดเพิ่นก็จะ จะตายได้นะครับจะนอกน้ำเพราะน้ำมีกินแต่ว่าถ้าแม่นกินแล้วอ่าถ้ากินอาหารเบิดก็บ่มีปัญหาครับ ครับเฮาก็บ่ได้ให้หลายนะครับเดือนหนึ่งอ่า เดือนหนึ่งเปลี่ยนน้ำเทื่อนึงนะครับ อ่าอาหารอาหารนี่คือกิโลหนึ่งห้าสิบบาทผมซื้อในตัวเมือง อ่า ห้าสิบบาทนี่เราสามารถให้ได้อยู่ประมาณสามเดือนนะครับเลี้ยงกุ้งได้ประมาณสามเดือนประหยัดครับคุณครับเพิ่นกำลังหาอาหารกินครับ หาหาอาหารกินตัวใหญ่ครับใหญ่แบบเดียวกับที่จับให้เบิ่งครับ อยู่ในบ่อนี่ก็หลายร้อยตัวนะครับบ่อบ่อ ด้านนอกนี่ครับส่วนบ่อด้านในมีแต่แม่พันธุ์ครับเพิ่นก็กำลังตั้งท้องครับบางตัวเพิ่นก็เริ่มมีลูกแล้วบางตัวเพิ่นก็ยังมีไข่อยู่นะครับเพราะว่าบ่อนอกนี่ผมจะเอาตัวเมียก็ก็จะมีตัวเมียและตัวผู้เวลาเพิ่นไอ้ตั้งท้องผมก็จะแยกไว้ไว้ต่างหากเพราะเพิ่นถ้าแม่นเอามาไว้ร่วมกันเวลาคลอดลูกเพิ่นก็ อ่าตัวอื่นก็จะไปกินลูกเพิ่นนะครับก็มันก็จะเฮ็ดให้ลูกตายแต่ว่าถ้าแยกไว้ด้านในมันจะบ่แออัดลูกก็จะบ่ตายครับลูกก็จะรอดแทบ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใครสนใจแต่ติดต่อสอบถามได้นะครับถ้าอยากเลี้ยงนะครับ กะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง นะครับ ครับผม กะ อ่า จะนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับกะโอกาสหน้าเดี๋ยวคอยติดตามใหม่ครับฟาร์มของคุณศักดิ์ชัยครับ ครับ สวัสดีครับ